คุณป้าครับขออนุญาตถ่ายรูปนะ ขออนุญาตถ่าย
คะ
ป้าชื่ออะไรครับ
ป้าใหม่ค่ะ
ป้าใหม่อ่าปัจจุบันอายุกี่ปีแล้วเนี่ย
หกสิบเจ็ด เข้ามานี่ละ
หกสิบเจ็ดขายของอยู่ที่ชุมชนตลาดบ้านดอยแก้ว
ค่ะ
อำเภอแม่ทาเนาะ
จ้ะ
อ่าตลาดนี้
โอ๊ย
เปลี่ยนแปลงสักกี่ปีแล้วหรือยังไงลองเล่านะ
มันเพิ่งมาเปลี่ยนปีที่แล้วเนี่ย
ปีที่แล้วเปลี่ยนยังไงป้า
ค่ะ ก็เมื่อก่อนนี้มันเป็นธรรมชาติเนาะ มีต้นไม้มีอะไร
ธรรมชาติ
ถนนเนี่ยมันไม่เป็นแบบนี้แหละ มันจะเป็นพื้นดินแบบนี้แหละ
เออ
รถเข้ามาก็จอดเลย เข้ามาก็จอดเลย
เออเป็นพื้นดิน
เดี๋ยวนี้มันเป็น ค่ะ เป็นพื้นดินทั้งนั้นเลย เนี่ยมันมาขุดคลองตรงเนี้ย
แล้วก็
มันจะขุดทำไมเนี่ย
มาขุดคลอง ขุดคลอง
ค่ะแล้วทำถนน แล้วทำคลองอะ
ทำถนนแล้วก็รื้อตลาดเหรอตลาดตรงนี้ถูกรื้อไป
ค่ะ
ที่เป็นถนน
รื้อไปรื้อไปแถวหนึ่งเนี่ยแถวข้างหน้าเนี่ย
รื้อไปแถวหนึ่ง อ่าเมื่อก่อนเป็นเป็นยังไงเป็นธรรมชาติ
ค่ะ ธรรมชาติ
เป็นดิน
ค่ะเป็นดิน
แล้วก็หลังคามุงธรรมชาติมุง
มุงธรรมชาติแบบนี้แหละค่ะ
แบบนี้แหละ เออ
ค่ะ เมื่อก่อนนี้นะ รถท่องเที่ยวเข้ามาแวะนะ
อืมครับ
เป็นที่ เป็นที่ตลาดขึ้นชื่อของจังหวัดลำพูน ก่อนจะถึงลำพูนเนี่ย
ครับ
นักท่องเที่ยวเขาจะมาแวะ
ครับ
มาแวะมาดูมา เมื่อก่อนนี้มันจะเป็นตลาดใหญ่เนาะ
ตลาดใหญ่
เดี๋ยวนี้มันแยกไปอยู่ที่ตลาดเทศบาล ค่ะ
ที่หลังคาใหม่นั่น
ค่ะ ของเทศบาล
อ่า เออ
แต่บางคนเขาก็ไม่ชอบ เขาชอบตลาดดั้งเดิม
เออ ชอบแบบแบบธรรมชาติดั้งดั้งเดิมที่มีต้นไม้เป็นพื้นดิน
ธรรมชาติ ค่ะ มีต้นไม้เป็นพื้นดินมันจะราบรื่น
เออ
เมื่อก่อนมันเย็นสบาย
โอเค ตรงชุมชนนั้นเป็นตึกเป็นปูนเป็นหลังคา
เป็นตึกเป็นปูน เป็นหลังคา
หลังคาชีตเหล็กนะเออ
ซีตค่ะ ทีนี้คนที่เข้ามาเขาก็ชอบแบบเดิมๆ
ครับ ดั้งเดิม
ดั้งเดิม เขาก็มาแวะตรงนี้แหละ
อืม ครับ
แล้ว แล้วตอนนี้มันลำบากกับที่จอดรถ
ครับ
ที่จอดรถมันไม่เยอะ เมื่อก่อนนี้จอดรถมันจะกว้าง มีที่จอดรถเยอะ
ครับ
เดี๋ยวนี้มันเข้าลำบาก
ครับ แล้ว
ไปเข้าตรงนู้นมา
แล้วการขายมันดีขึ้นหรือมันยัง
ไม่ดี
ฮะ
แย่ลง
อ้าวแย่ลงแล้วพอพอพอความเจริญมาขายแย่ลง
ค่ะ ความเจริญมันก็แย่ลง
แย่ลงไปเลยอ๋อ
ค่ะขายของไม่ค่อยดี
อ้าวครับครับครับ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณนะป้านะที่เสนอความเห็นเนาะความคิดเห็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราเนาะ
ค่ะ เหมือนกันหมดแหละค่ะแม่ค้าอยู่ข้างบนเนี่ย
หนึ่งคน ฮะ
ความคิดเหมือนกันหมดเลย มันย่ำแย่
ก็จะเหมือนป้าหมดเลย
ค่ะ
เออครับครับ
ค่ะ ๆ
เออขอบคุณนะคุณป้าเนี่ยครับชาวบ้านแม่ค้าทั้งหลายก็บอกว่า
ค่ะ เดือดร้อนกันหมดแหละเนี่ย
ชอบ ชอบตลาดแบบดั้งเดิม
ค่ะ
พอดีเนี่ยครับทางรัฐบาลมาสร้างถนนสร้างศาลา สร้างศาลาเพิงขายอย่างดีให้อ่ะนะก็ธรรมชาติมันหายไปนะครับ
เนี่ยมัน
มันมันไม่เหมือนเดิม
มัน มันมันไม่เหมือนเดิม
ความร่มรื่นก็หายไปต้นไม้ก็โดนตัดไป
ใช่ ขายของก็ไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน
ไม่ดีละเออครับ
ค่ะ
คุณป้าเขาอนุรักษ์อย่างเดิมเนาะอยากอนุรักษ์
เนี่ยเขาเดือดร้อน เนี่ยโดนคดีนะเนี่ย โดนประกันมาคนละ ห้าหมื่น เนี่ย
ครับ
เนี่ย
แล้วเราจะขอนักการเมืองช่วยได้ไหม
ค่ะก็อยากให้เขามาช่วย
นักการเมืองสสทั้งหลายที่กำลังหาเสียงเนาะ
ใช่ใช่อยากให้เขามาช่วยตลาดนี่แหละ
เออลองมาดู อ้าวพรรคไหนนะ
เพราะเขาจะช่วยได้ไหมเนี่ย
พรรคไหนนะที่
เดี๋ยวนี้ประกันตัวมาเดี๋ยววันที่สิบสองนี่ก็ไปศาลอีกแล้วเนี่ย
เรื่องอะไรเนี่ย
ก็เรื่องตลาดนี่แหละเขาจะให้ไปอยู่ทางโน้น
เพราะ
แล้วแม่ค้าไม่ยอมไป
อ๋อ ยังอยากนั่งขายแบบเดิม
อยากอยู่แบบเดิมไม่อยากไปตรงโน้น
ก็เลยต้องขึ้นศาลกันขึ้นโรงกัน
ขึ้นลงขึ้นศาลกันเนี่ยวันที่สิบสี่เดือนเนี้ยไปกัน
ครับ อ่ะ
เดี๋ยวเขานัดไปวันที่สิบสองอีกเนี่ย
ครับ
ประกันตัวมานะเนี่ยคุณห้าหมื่นเนี่ย
โอ้โหเนาะแม่ค้าทั้งหลายในในโซนเก่า
เนี่ยหาเช้ากินค่ำเนี่ย
อ่ะ
แล้วยาเสพติดทำไมไม่ไปจับมาจับแม่ค้าขายของแบบเนี้ยมันถูกต้องไหมเนี่ย
เออรัฐบาลใช่ไหมเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่รัฐ
ครับงั้นรัฐบาลหรือสสต้องดูแลนะต้องดูแลคุณป้าและแม่ค้าที่ตลาดแม่ทา
เขาไม่มาดูแลหรอกเขาดูแลแต่ของเขานู่น
ไม่ใช่ผมหมายถึงนักการเมืองสสที่กำลังหาเสียงกันเนี่ย
ที่เทศบาล ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
ฝากนายกรัฐมนตรีสสพรรคทุกไหนที่จะเข้ามานะ
ค่ะค่ะ น่ะเนี่ยถ้าถ้า พรรคไหนก็ก็แล้วแต่ถ้าได้เป็นนายกนะขอให้มาช่วยตลาดตรงนี้หน่อย
อ่า
ค่ะ
มาช่วยด้วย
ถ้าอยากได้คะแนนก็มาช่วยตรงนี้แหละ
ครับเดือดร้อนกันเนาะ
มาช่วยแม่ค้าเนี่ยเดือดร้อนมากๆเลย
อ่าที่เขาอยากจะอยู่ชุมชนแบบดั้งเดิม
ค่ะ ค่ะ
อยากจะอยู่ตลาดแบบดั้งเดิมเนาะ
ค่ะ
ไม่ไม่อยากไปอยู่โซนใหม่
ค่ะ ไม่อยากไปและอยากจะให้มาถมดินตรงเนี้ยให้มันเหมือนเดิมแล้วปลูกต้นไม้ขึ้นเหมือนเดิม
อ่า อ้าว อยากจะให้มาทำให้สภาพธรรมชาติกลับคืนมา
ค่ะใช่ใช่
ของตลาดเราที่เคยขายมาเราขายมากี่ปีแล้วเนี่ย
ค่ะ ใช่ โอ้ย
ตัวป้าเนี่ย
สี่สิบกว่าปีแล้วมั้ง
ป้านั่งขายที่นี่สี่สิบกว่าปี
ใช่ใช่นั่นน่ะแหละถึงไม่อยากจะย้ายไง
ป้าก็ไม่ ป้าก็เลยไม่อยากไปอยู่ที่เจริญตรงนั้น
ใช่พวกเนี้ย ใช่ไม่อยากไป
อ่า
พวกเนี้ยอยู่ตรงนี้อะมากว่าสี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย
ครับแล้วแล้วที่ป้าคุยกับผมนี่เอาลงเผยแพร่ได้ไหมเผยแพร่ในในโซเชียลได้อยู่เนาะไม่เป็นไรเนาะ
เลยไม่อยากจะไป ได้อยู่มั้ง
ได้อยู่เนาะ
เจ้า
เออไม่เป็นไรเนาะเพราะเราขึ้นศาลอยู่แล้วเนาะ
เจ้า ขึ้นศาลอยู่แล้วเป็นคดีอยู่แล้ว
เราก็พูดจากจริงใจเราก็พูดจากใจจริงของเราเนาะ
ค่ะ ใช่
ความรู้สึกจริงๆใจออกของเราแล้วก็ให้ใครที่ช่วยเราได้เนาะสส
ค่ะ จ้ะ
อดีตสสหรือสสปัจจุบันที่จะเลือกเนาะเข้ามาช่วยดูแลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ลองดูซิว่าจะทำยังไงหาทางออกแก้ไขยังไง
เพราะว่า แล้วตอนเนี้ยพวกนี้โดนคดีกันหมดแล้ว
ไหนพวกไหน
โดนปรับ โดนกันหมดแหละเนี่ย
ที่ที่ขายกันเป็นเพิงเพิงโบเบิงเพิงแบบเก่านี่นะ
ใช่ เจ้าโดนกันหมดแหละโดนประกันตัวกันมาหมดอ่ะตึงสี่สิบกว่าคน
โอเค เออ คนหมูป่า ที่ขายหมูป่านั้นโดนไหม
มาโดนโดนหมดแหละ
ที่ยืนอยู่นั่นก็โดน
โดนหมดเลยเนี่ยแถวเนี้ยเนี่ยโดนหมดแหละ
หมูหมูป่านี่โดนไหม
โดนหมดแหละสี่สิบกว่าคนน่ะ
สี่สิบคนอ๋อเป็นทีม
ค่ะ
อ๋อ ดูสิอ่าเนี่ยครับ เสียงสะท้อนนะครับ เสียงสะท้อนอ่ะฟังเสียงสะท้อนของชาวบ้านด้วยนะครับ
เออ
อ่ะต้องเรียก
เนี่ยเนี่ยเราไปถามตรงโน้นก็ได้เนี่ย
ครับครับ
หลายหลายคนเอาหนูคนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูโดนคนเดียว
เออไม่เป็นไร
ถามหลายหลายคน
ครับครับไม่เป็นไรเชื่อ เชื่อป้าว่าป้าพูดจากใจจริง แล้วก็ทุกคนคิดเหมือนป้าเนาะที่อยู่ชุมชนนี้นะ
จ้ะ
ที่อยู่ตรงตรงโซนโซนแบบแบบโบราณนี่เนาะแบบแบบเก่าเออคิดเหมือนกัน